สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดียามสายๆพี่น้องจ๋า กำลังเช็ดน้ำยาขนมจีนเนาะลงมาเลย เครื่องอัน พริกกระเทียม เนื้อปลากับไก่พี่น้อง
คั่วใส่น้ำมันพี่น้องให้มันหอม
น้ำมันหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิใส่เป็นกะปิตาเหือใบ เพราะว่าถ้าบ่มีกะปิอันกะปิอันกระปุกใหญ่ๆนะมันเบิดเลย แต่ว่ากะปิมันค่อนข้างจะเค็มเลยเนาะเฮ้ย
แม่น
ใส่เบิ่งส่ำนี้ก่อนบ่
อืม
ยังบ่เคยเอากะปิอันเฮ็ด ข้าวปุ้นจักเทื่อพี่น้อง กะทิเนาะ กะทิข่อยอันนั้นพี่น้อง เราสิคั่วจนมันหอมจน น้ำกะทิแห้งพู้นแหล้วเนาะ พอเอาไว้ใส่หม้อนำ สูตรแต่ละคนเฮ็ดก็บ่คือกันเนาะพี่น้องน้ำข้าวปุ้นนะ แซ่บละอะอุสลอยนะ <laughs> ปรุงไปซิมไป ปรุงไปชิมไปแซ่บละเอาพี่น้อง
เริ่มหอมแล้วเด้ พอแต่คั่วใส่น้ำมันหอมแล้ว
เฮ็ดข้าวปุ้นเลี้ยง ญาติพี่น้องเจ้าของก็อยากแรง แต่ละมื้อเขาก็คิดหาแต่แนวกินเด้ น้ำหนักขึ้นสองโลเลยพี่น้อง เราออกมาเฮ็ดอยู่นอกมันจั่งสว่างเสวย แต่ละคนเฮ็ดก็บ่คือกันแม่นเฮ้ยน้ำข้าวปุ้นเนาะ
แม่น
อันนี้สลอยมักใส่ขิง พอ บ่มักนัวปานใด ใส่เกลือ แล้วก็น้ำตาล โอ้หอมนะเฮ้ย
อืมหอมแฮง
น้ำยาปลากับไก่ ไก่บ้านปนกัน
เริ่มหอมแล้วพี่น้อง เริ่มเป็นสีออกแล้วเนาะ
คั่วแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาอันเตรียมเทลงหม้อเอาลงเลยเฮ้ย
ลงเลยบ่
ขวดลงขวดลงแล้วก็เอาน้ำอันนั้นแหละล้างหม้อนะ มันจังนัวพี่น้องเสียดายเนาะ แซ่บๆรสมันเฮ็ดจักสิขุนซำใดพี่น้องปลากระโตบ่ใหญ่ปานใด นี่ปลาในตู้แช่แหล้วเนาะมันตายก็เลยเอามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น แล้วก็ไก่ตัวหนึ่งพี่น้องเป็นไก่บ้านเนาะ อย่าขวดได้บ่มันใหม่นะ บ่แซ่บ ขวดทางข้างนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เงียงลง อืม ผัวก็บ่เคยเฮ็ดพี่น้อง นี่เอา เดี๋ยวสิคนเนาะ หมอมันยังบ่ทันได้โพดพี่น้องยังสิใส่กะทิอีก ใส่กะทิกล่องหนึ่งกล่องใหญ่ๆ กะขุนอยู่เนาะ
ขุนอยู่
ใส่ตีนไก่สลอยไทยใส่เป็นตีนไก่ สีมันยังบ่อันนั้นปานใดเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮาใส่แต่บักพริกเด้ สีมันก็เลยบ่ค่อยอันนั้นปานใด
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ขนมจีนฝีมือสาวลอยเนาะ
ข้าวปุ้นก็ได้แต่แปดโลพี่น้อง ข้าวปุ้นเบิด
เหงื่อก็เต็มกระซ้ำเนาะ
เหงื่อ
ไฟดับ
มัน มันอยากมืดนี่เด้อพี่น้องมันครึ้มฝน
อันนั้นอยู่
เออไปแหละ เราลืมว่าเรามีอันนี้
ก็ขุ่นอยู่น้ำกับพี่น้อง
เดี๋ยวจะตักก่อน
ใส่ทั้งปลาใส่ทั้งไก่
เนาะ คุณคนนี้ก็คือตอนบุญบ้านเลยเลย
ตอนมื้อบ้านนะชาวบ่แม่นน้ำกับพุ่น
อันนี้ ออกหน้าเด้อพี่น้อง ไอ้หัวหน้า กับญาติพี่น้องอยู่นะ เพราะว่า เขาสิกินที่บ้าน ให้ตีนไก่โลหนึ่ง ปกตินะครับปุ่นสิบโลเนาะเราไปเลยป้าดโคตรห่อนเลยได้นี่ ห่อนเยอะ
ต้องกระปุกใหม่
เฮ็ดกินตั้งแต่บุญบ้านถ้าบ่มีงานก็บ่ได้กิน
ๆแบบบ่มีงานน่ะก็บ่อยากเฮ็ด อีกอย่าง
หลายขั้นตอนไปฉีดแล้ว
บ่ค่อยว่างนะยาม
เออมันควรสิแล้ว แต่ว่าอันนี้หลายคนซอยกัน
ไปสิตำมันไก่ไปสิตำเนื้อไก่เนื้อนั่นเนื้อนี่
เสี่ยวไก่สิเมื่อปลาเลยพี่น้อง ก็เลยเฮ็ด
เวลาแบบบ่เมื่อง่ายๆเขาสิบ่ได้ครัวเมื่อนำนะ เอาบ่อยู่
ได้ผัวจั่งสิเมือเนาะ
เสียเสียวหาผัวให้ก่อน
นี่ ผู้ผู้บ่าวก็เปิดเพลงตึมๆเปิดหนังใส่ตู้พร้อม
โอ้ได้หลายเติบเนาะไปได้เนาะปกติเราเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้อยเดียวนึงได้เพราะว่า เฮาเน้นต่อ
ตัวไปคุ้น
อันนี้ใส่กะปิท่านก็เคยใส่กะปิอันนี้มันบ่ มันเป็นอยาก บ่นัว
ๆกะปิอันนี้มันจะเค็ม ตัวที่หัวหน้าเฮ็ดน่ะกะปิส่งมาจากไทย
เออกับกะปิเป็นโลอะเนาะแซ่บ
อืม
ทงมันสิบ่เต็มโพดบ่
เอาสองถุง
ตรวจดู
ใหญ่หลายก็หลุดมือแตก
ให้แหละให้
เอามัดเจ้านะสิ
หลุดตอนใดก็บ่หลุด โห หมอหนึ่ง
ป้า
หม้อหนึ่งนะ
หมอหนึ่ง
ดึงให้ลมมันออกไปแหละมันเอานี่เออเออมันเอานี่ลง เออ
ไปปฏิบัติ หัวหน้าว่าเบิ่งคลิปอยู่กูเคยเห็นข้าวปุ้นเราว่า ที่ที่ไหนได้เทเล่เทลงข้างทาง
เลี้ยงญาติพี่น้องก่อนลงน้ำพี่น้อง อีกน้อยหนึ่งเนาะนับเนาะ
จ้ะ
เขาจะเอาไว้น้อยหนึ่งประมาณ สองโลกว่าเลย ยังยังอยู่ได้นะคะโลหนึ่ง
แบ่งกันมื้อกิน
ทำกินร่วมกันอยู่เที่ยงเลยมันจังแซ่บ เพอช่วงนี้เขาก็อยู่แถวหน้าแหละ
ยิง ถุงไง ถุงยาง
เฮ้ยเอาทงแข้งนะเฮ้ยทงป่านะ ทงอะไรมันหน่อย
ทุ่งนา
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนอะไรได้
หาก็เฮ็ดแล้วเมื่อกี้ยกหม้อมาเฮ้ย
มัน
เออ
มันฮ้อนติหาสมควร
และ มันแข็ง
ตอนยังได้อยู่ บอกเขาเจ้าได้ไปเลย นี่เราบ่ได้บอกไปเลย ก็จะไปเตียงเลยเอาพอ
เออก็ไปเที่ยง
ตักออกลายผูกไปจากน้ำ
เอาดีๆ
พอแล้วเอา
มันแล้วเหลือแต่ตอนบ่ไหวแล้วเนาะ
เอาหากับคน
ลงถ่ายเรียกแต่ตอนเพิ่นเพิ่นว่าน้ำบ่แม่น
ต่อไปก็จะเอาผักนะ
นี่ใส่ถุง
ข้าวปุ้นได้ซ้ำนี่เนาะโอ้ยลืมถ่ายหูไปน้องเขาก็ยืนอยู่แต่สิเอามาถ่าย เอาไปเว้ย
อ๋อ อิหยังน้อบาด
น้ำยังไม่ได้อาบได้ยังกระลืดอยู่
ไม่เป็นไร ยังสวยอยู่
ไม่เป็นไรสุด
จริงไหมเสี่ยว
สวยวันสวยคืนสวยเดือนและปี
อาจารย์ มักปิกนี่
อันนี้เป็นผักพี่น้อง
มือยุบเลยละ
ข้างในเขาก็เอิ้นเหยื่อนะ
ป้าด เหงื่อ
เออมันตก
ผมสิกิน
ป้า จะได้บ่มีปี พ่อมันกินอยู่ปะล่ะ
พ่อพ่อคุณยังกินพอโลดอก
หลายคน ปุ่นก็มีบอลซื้อบอลเดียว
โอ้
ไปสิออกไปเลยสิออกหน้าเลยเนาะ เขามากินเด้อไปเลย
จ้ะ
ชิถาบ่
สีขายสีคอย
ถ่ายคลิปพร้อมเจแหล่บ่
เออจะนอนแล้วเขามาเทืองอยู่เอาไปส่งเขามา
เออ
เดี๋ยว
แป๊บเดียว
โอเคโอเค
สองสมอง
พอดีเรากำลังเที่ยง
เนาะ โอเคเนาะ
ซีมอีกก่อน แซ่บ
โอเคพี่น้อง ไม่ใช่แหละสิออกไปส่งอยู่หน้าเนาะ
แซ่บสิใช่ใช่
ผู้เต้นน้ำรุดนะแม่เนาะ
เราเปิดเพลงนี้ไปไปคนละพูดคนละพูด
ตกเปะ
<laughs> ระวังทองมันโตขาดเด้อ ไม่เท่ากับลานเคยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมันเป็นน้ำกล้องดอก
นั่งกินกันเด้อ ลุงหลักมาเด้อมาเด้อ
ไปกินข่อยขาวอยู่
ตลาดกินก่อนหมู่
บัตซี่มันกระแสบอยู่ได้แบบ
บายดีฮอบพี่น้อง
เอาสองจับก่อน ป้าสวอนได้ค่ะ
บอกแล้วแหละ
มันก็ออกกินนี่นะ เอาสอง
เราแบ่งออกไปหน้าเบิดละ
บอกแล้ว
บ่อยากเราอยากออกนาเลยนะ
อืม
บอกเราว่าออกกินอยู่หน้าก็ได้อยู่บ้านก็ได้
แล้วแหละ ตี ฝนตกหยิบ
ไม่ก็ใส่เจ้า
ฝนตกหยิบจักหน่อย บ่เคยตากฝนก็เลยตากฝน เดี๋ยวแห้งที่นางตาก
ตากฝนแล้วจะเป็นคนสวย
หลับแล้ว
แขนน้ำสีเหลืองแล้ว
ไปหมักผักอยู่ บ่ได้กินดนแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป
บอกไว้แล้วบ่กินผักหลายแล้วว่ะ
อย่าอย่า
โอ้คือตีนคือใหญ่แท้สิบ่สลบบ่กินเข้าไปนี่
เอาแบบสโลปเมียดเลย
บ่ได้แซ่บคือกินตีนผัว
โอ้ย
อืมแซ่บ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 
เคยกินบ่เดี๋ยวนี้โอ้
อร่อยเลยนะ
แล้วเล่น
คือว่าเปิดห้างขายเลยอร่อยแซ่บไหม
คันคายบ่เบิดได้เนาะ มันบ่ละลาย
บ่แม่นละ
อืม
มันต้องเห็นเป็นแบบ
อืมเยรุ่นมาคือไว้ฮะ มาใส่นะ คือว่าไปเอาปุ๋ย
ปาดใส่ตีน ไปแปลในเบิดคืมนี่
จักเราไปเอาใช้ช่วยเราไปบางหนึ่ง บ่เหาะ
เอาใช่กัน
บ่แวะบ่
โมเมนต์นะมันคือ
เห็นบ่
กินข้าวปุ้น
มากินกระปุ้น
กินกระปุ้นเด้อ
โอ้
ปัญญาพ้นทำพูนไป
โอ้ย
อยู่หน้าก็มีเด้อแบ่งออกหน้าแล้ว
อยู่ในเตียงนั่น
ยายรุ่น ไปกูจืมกล้องถ่ายรูปอันนี้แน่
มาเด้อพี่น้องกินกระปุ้น
ใจเย็นเซี่ยว
มีเด้อกะปิ
มันเป็น
มาเด้อพี่น้อง
มันเป็นรหัสผ่านของกูเซี่ยวเอ้ย
เป็นหลักเรากินเรียบร้อย
ผ่านยังผ่านหน้า
ถ่ายรูปก่อนเด้อ
ที่สบายใจ
มัวลอยปลดรหัสคือโทรศัพท์ตัวเองเลย <laughs>
บ่ได้กินดนเลยได้นี่เนาะ ห้ามบ่ได้เฮ็ด
น่ะ กินได้ใช่ปะกินกับปุ่นบ้านเนาะ
เพิ่มพลังก่อนลงนา
อันนี้ฟรีมือค่อยเอง
กินกับเบิดคือเก่าไปโรงงานน่ะมันเมื่อย
จางบ่
อืม บ่จ้าง
ลิ้นตายกินสมนะ พี่น้อง
ของแม่ในสุมหาสุข
บ่ได้สมแต่เนี่ย
อย่าเว้านะอย่ามาตัวบ่
ใส่น้ำตาลเจ้ากินเมื่อไรใส่น้ำตาลแล้ว
เจ้าสิตัวข่อยจังได๋มามันสุมหาสุข แม่นแล้วเจ้า
เมื่อวานนี้ดิไปได้ห้องกินแล้ว
บ่ได้เสียคนง่ายปานนั้นหญิง
หวานบ่
หวานหวานหวานแซ่บ
หวานบ่น้ำมันนะ
แซ่บน้ำนี่หันแต่บัก
บ่หวานเนาะธรรมดา
บักม่วงหาวมะนาวโหกเธอนี่แม่นหวานหวานมาก
อืม
หวานตา
อืม
อืม
อืมครับ
ยกถ้วยใส่
บ่นัวคือกะปิเนาะ
อืม
ปีมันจะขมบ่
แมงวันไม่จงเงินเลย
แม่ก็มาส่วนพุ่น มาแรงจังแก่เฮ้ย
หาแล้วละ ตัวจับ
อืมมันเปียกนัก
เนาะอืมบันย่อขึ้นรถพุ่นนะ
ตายอยู่สองรถ
อย่าหาอย่าตักหลาย ตักก่อนละครึ่งบ่ต้องครึ่ง
เงินรถเงินรถสูงเนาะ
สอบ อืม
สองคนเนื้อยองจ้ะ เครื่องสอง
สองคนก็ย่อยากเพราะมันหนักโพด
ฉันเงินรถก่อนแล้วมันต่ำ
แค่แห้งโพด
ใช่กระสอบบดมันเต็มสอบ สามสอบ
อย่างยัดใส่ คนแล้วลายนี่
เอาตักปีกะจนกระสอบขาดเบิดบ่ยังขวาวตักเต็มอยู่
ข่อยมาตัก
อืมคนเริ่มมาแล้ว กินข้าวปุ้นตากเพิ่ม
อืม แบบนี้แซ่บ
ถ้าเรากินยามนาแต่ก่อนหัวหน้าเฮ็ดเลี้ยงอะเนาะ หัวแซ่บยามนามันเมื่อยนะ
บ่ค่อยได้กิน
อืม
ยามเราดำนาพี่น้อง มากิน กับเวลาเราหิวข้าวเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ
ตัวเป็นไงมากะมาหนึ่ง
เมื่อเรา
หรือแวะบ่
ถ้ามาตะบะเนาะ
บอกเราไปนะ ข้าวปุ้นอยากแล้วเนาะไปแหละ
มันจะติดกันมันจะเหนียว
พูดเมื่อวาน
พี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใด
ว่าอะไร
ปุ้น แมงวันจักสิเฮ็ดแนวใด
เขาพูดบางบางเทื่อเขาบีบนะมันสิถึงน้ำแต่กะจ้า
นี่เด้อกระดูกเด้อ
บ่เหนียว
ข้าวปุ้นปักช่อง ค่ะ
หักถึงน้ำแต่กะจ้าเนาะ
เออข้าวปุ้นเป็นไง
เข้ามาข้าวปุ้นเส้นนิดหน่อย
ฝนตกแมงวันหลาย
ให้มันขึ้นที่ห้ามๆกว่านี้
ฝนตกแล้วมีแต่แมงวันยามฝนแต่
งามมีแต่แมงวันเนี่ย แซ่บอยู่หญิงในเจ๊หมอย
แบบนั้น
ง่ายหมองได้เลย
อิ่ม ป้าก็บ่จับหนึ่ง แสดงว่าหิว บ่ได้กินกระโดด
คันเฮ็ดยามใดแต่ บ่ได้กินข้าวปุ้นจักมื้อเออบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ
เขาเฮ็ดตะกี้ไปเฮ็ดแต่ยามบุญมัน
มันบ่ได้ปีเนาะ
อืม ตะกี้นะคันบ่ยามบุญเราคือบ่ได้เฮ็ด
ไอ้กิโลหอดคนยังเลี้ยวเรื่องหลังมาเบิ่ง
อันนี้เกิดอยากพี่น้อง แล้วรถตลาดซื้อข้าวปุ้นถุงสิบบาทอะ เกือบคุ้มมื้อได้กินนะ
แสดงว่าจะมักข้าวปุ้น
บ่ จักเขาเป็นอิหยัง บ่อยากกินแต่เส้น เบื่อหาง
ตั้งเจ้าซื้อฟ้าอะไรจะอยาก
อืม ก็แม่ส้มๆเขาอยาก ทุกที่เขาบ่ได้กินส้มนะ กินอยู่ก็บ่มัก สมใจ แล้วปิ้งไปค่ะ
เขากล้าคุณชง
ไปอยู่เงิน
สอง
ทุ่งนั้นบ่มีไผอยู่เฮือนมีแต่อยู่ทุ่งนาไปละ เต็มอยู่แถวนาตื่นมาน่ะ
มีคนออกนาเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มแล้วเขาเผากล้าเลยตกกล้าไปกัน
เงียบเนาะ
ตอนยามอันตกกล้าเด้พี่น้อง กล้ามันเริ่มใหญ่เริ่มยาวก็ได้เฝ้าไม่เฝ้างัว คันบ่ยามดำนาผมเขาจั่งสิเซาปล่อย
ก็ค่อยเล่นยาวไว้แต่นะที่มีน้ำดำอยู่
จะตกก็มือแล้ว
โอ้ยลื่นชุเจ้ามือเดียวนึง
มื้อ
มันทำมันมีฝุ่น
เดือนสองมื้อ
มีฝุ่นงาม
เคี้ยวแล้ว
อืม
ยาวไวเขียวไวจ้ะ
ไว
มันได้ดูมือแล้ววะ
แล้วพ่นอ้อยน้ำแห้งแล้ว
ได้ดูมือแล้ว
คันพ่นอ้อยน้ำนี่แห้งไปแล้ว
อืม มันฝุ่นหลายเห็นเลย มันผูกงัวใส่ พอดีแล้วค่ะฝนบ่ตก อยู่มองมองแบบ
คงซุมเฮาผัดฝุ่นเบอหลาย
นี่ตัวในทึงนี่
ซุมเฮาไปใส่ฝุ่นผัดถอกยายลงแต่บ่แม่นให้ตะกร้านะเฮ้ย จะได้ฝุ่นน้อยหนึ่ง
ตัวในคอกอันนี้มันสิยาวไว้ของเจ้า
ต้องข่อยก็ยังว่า
อืม
ถอกใส่ตะกร้าบ่เจ้าถอกย้ายไปเลย
ตัวนี้นะงามไป เอามาถอกยายลงให้ลุม
งามไป ในนี้มีฝุ่น แหนตีนพี่น้อง
แซ่บว่ะ กินจนอิ่มข้าวพู้นใด
ปวดท้อง
เดี๋ยวแม่
ชุบต่อ
เบิ่งกล้องหลัง
กินฝนตกปล่อย
มันบ่สมบ่
ๆอืม
อืม ใส่สมน่ะจนรับตา
โอ้ยเราจนบิด
จน <laughs> จนตานั่นหวาน
กรีด
แซ่บบ่ ดกอีกคือเราสิบ่ได้ปิดบ่
น้องไผ
เราถามไง
ทอง
บ่แม่นเขาจีปิดไปเฮ็ดหยัง เขาปิดบ่
ไปขาย
ขายใช่
ตรงซาวบาท
บ้านเฮาบ่มีไปซื้อดอก
เออเขาปิดขาย
บ้านเฮาก็บ่ซื้อ
มาเนี้ย
อื้อ
บ่เป็น
กับในเฮือนบรรณคำน่ะโอ้
แค่ที่จะติ่งมึงเลย นำเขากินคนเดียวเลย
สิลองชิมมึงด้วยนี่ สลอยว่าบ่สม
ห้านาที สิบนาที
ใส่อีกน้ำตาล ส้มในใส่มันก็ธรรมดา
มันก็นอนนาที
ถ้ามันไม่ได้ส้ม
ชมเงือก
ธรรมดา
ไปประเคยกิน
อืม นี่
จะเว้าได้จังได๋ว่าบ่ส้ม
ส้มบ่
หมาเนี่ยก็บ่ต่อหมานี่เนาะ
<laughs> แบ่งความสรวยมาเงี้ยก็บ่ต้องว่าอันนี้
เจ้าท้องที่ซื้อร้อยเจ้าจังอันนั้นนะ
เบิ่งให้อยู่
น่ะ
โอเค
พักซองก็บ่ได้เคยกินสมเนาะ
อันนั้นก็จบเลย
ว้าว แซ่บคักปานหยังพี่น้องเบิ่ง
ทั้งกินทั้งหายทั้งหอก
ชมใจ
ข้าวปุ้นจนจากเบิด
แล้วก็บ่กิน
บอกชาวแสงยังบ่เห็นมา
กินผู้ละสองจานเลยพี่น้อง อิ่มคักเนาะ นี่แหละกินแบบนี้นะมันสะใจดีเนาะ
ให้กินเอง
ซื้อกระเจ้านะมันแบบ
อยากให้กินเอง
มันแบบว่าบ่สะใจดี
อัดไว้ก่อนเด้อมันอ่ะนะ แมงวัน แมงวัน น้ำมันย่อยลงเท่าขาว เข้าจับ พี่น้องจ้าได้มาเท่านี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะ โดนๆสิได้เฮ็ดกินพี่น้องสมใจอยู่เนาะ กินอยู่หน้าน้ำอยู่บ้านน้ำเพราะเฮ็ดแบ่งออกด้านน้ำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะสบายดี
สบายดี
จ้า
มึงหลักกับเรากินมาแต่นานแล้ว